เขาหนีหัวใจตัวเองไม่พ้น เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่อ่อนโยนจริงใจแคร์ความรู้สึกของคนอื่น แต่คุณก็มีความเด็ดขาด มีความชัดเจน มีแนวทางเป็นของตัวเองนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีมากนัก มีหลายเรื่องที่รบกวนหัวใจของคุณ แล้วก็บางเรื่องราวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี ได้แต่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยผ่านไป เผื่อว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น หรือว่าคุณจะสามารถหาทางออกได้นะคะ แต่พลังงานของคุณแม้ว่าจะรักมากๆ แต่คุณก็ไม่ได้ยอมจนเสียเปรียบ หรือว่าไม่ได้ยอมจนไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเอง คุณก็มีเส้นกั้นอยู่นะคะ ว่าคุณยอมได้แค่ไหนแล้วก็แค่ไหนที่คุณยอมให้ไม่ได้นั่นเองนะคะ ในความรักตอนนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนัก แต่ว่าคุณก็เหมือนมี choice อยู่ในใจแล้วนะคะว่าหรือว่ามี plan อยู่ในใจแล้ว หากเกิดสถานการณ์แบบนี้คุณจะตัดสินใจแบบนี้ 1 2 3 4 5 นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่หนีหัวใจตัวเองไม่พ้นเขาคือใครนะคะ ใครที่หนีหัวใจตัวเองไม่พ้นขอพลังงานของเขาหน่อย10ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม9ดาบพลังงานของคนธาตุลม7ดาบพลังงานของคนธาตุลม5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน3เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุดินนะคะ หากว่าเป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนะคะในตอนนี้พลังงานของเขาคือคนที่ไม่รู้ใจตัวเองมีความเจ็บปวดมีความเสียใจมีความลับที่ซ่อนไว้มีความเหนื่อย มีช้อยมีสถานการณ์มีตัวเลือกที่เหมือนตัดสินใจเลือกไม่ได้แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ดูครึ่งๆกลางๆนะคะหากว่าเคยคบเคยรักกันสถานการณ์ในตอนนี้เหมือนลดสถานะลงไปมากๆเป็นเหมือนคนรู้จักหรือว่าความสัมพันธ์มีช่องว่างระหว่างกันไม่ได้ไว้ใจไม่ได้เชื่อใจกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังตัดใจจากกันไม่ได้แต่หากว่าบางคู่ที่กำลังคบกำลังคุยกำลังเรียนรู้กันอยู่ก็เป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก้ำๆกึ่งๆนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาดูสับสนมากๆนะคะในตอนนี้เรามาดูกันว่าเขาหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้หนีหัวใจตัวเองไม่พ้นในเรื่องอะไร คนสำคัญที่อยู่ในหัวใจ เรื่องที่สำคัญที่สุดที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ ความตั้งใจของเขา เป้าหมายในชีวิตของเขา อารมณ์ความรู้สึกของเขา ความรนเร ความแปรปรวน ความสวิงไปมา การตัดสินใจไม่ได้นะคะ ความไม่มั่นใจ ความประหม่า ความคิดมากนะคะ ความรัก คนรัก การสร้างครอบครัวนะคะ การอยากมีความรักนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ไม่ว่าตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นคนเคยคบเคยคุยแล้วลดสถานะต่อกัน หรือเป็นความรักที่เริ่มคบเริ่มคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานของคุณก็ก้ำๆกึ่งๆ ระหว่างการรอเขาให้โอกาสเขานะคะ แต่ว่าเหมือนคุณก็มีลิมิตอยู่ว่า ให้ได้แค่นี้ รอได้แค่นี้ ยอมให้แค่นี้ หากว่าน้อยกว่านี้ก็มีเกณฑ์มากๆ ว่าคุณก็น่าจะตัดจบหรือว่าเลือกที่จะเดินจากไปในความสัมพันธ์นั่นเอง เพราะว่าพลังงานของเขาคุณอ่านใจเขาไม่ออกว่าตอนนี้เขาต้องการคุณอยู่ในชีวิตของเขาไหม เขาอยากคบคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางครั้งก็เหมือนอยากสู้ไปด้วยกัน บางครั้งก็เหมือนพูดกันรู้เรื่อง แต่ว่าบางครั้งก็เหมือนไม่เข้าใจเลยว่าคิดอะไรอยู่ ต้องการอะไรนั่นเอง พลังงานที่ขึ้นมาคุณไม่ต้องแปลกใจหากว่าคุณไม่เข้าใจเขา เพราะว่าตัวเขาเองความรู้สึกของเขาสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ บางครั้งบางทีเหมือนอยากยอมแพ้ อยากปล่อยมือ อยากถอดใจนะคะ แต่พอห่างเหินห่างหายกันไปจริงๆ กลับกลายเป็นว่ามีความโหยหา มีความอาลัยอาวรณ์ มีความคิดถึง เพราะบางครั้งเขาเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนั่นเองนะคะ บางครั้งดูเหมือนปฏิเสธคุณ บางครั้งดูเหมือนมีความกลัว มีความลับ มีบางสิ่งบางอย่างที่คาดเดาค่อนข้างยาก อ่านใจค่อนข้างยาก ไม่รู้ว่าต้องการอะไร ลึกๆในใจสิ่งที่เขาต้องการคือความรัก คือครอบครัว ความสุขจากการมีคนรัก การได้มอบความรัก การได้รับความรักนั่นเองนะคะ คนที่ไม่รู้ใจตัวเอง พยายามจะหนีหัวใจตัวเอง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เขามีคุณอยู่ในหัวใจของเขาแล้ว เต็มหัวใจนั่นเอง สิ่งที่เขาเรียกร้อง สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่ภายในจิตใจลึกๆก้นบึ้งที่เขาต้องการก็คือความรัก การถูกรัก การได้มอบความรักนั่นเองนะคะ เขาคือคนที่ไม่รู้ใจตัวเอง แล้วก็หนีหัวใจตัวเองไม่พ้นนะคะ